สวัสดีครับ สาวก FC Mobile ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ อี เอ Sport FC Mobile นะครับ วันนี้อยู่กับผมช่อง Jturbo FC Mobile นะครับ ก็กิจกรรม Neon ก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะสรุปง่ายๆ เพื่อไม่ให้คนดูสับสนนะครับ ก็ก่อนอื่นจะไปรับชมคลิป ขอให้เพื่อนๆฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในในทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ก็หน้าแรกก็จะมีตัวให้เราเลือกนะครับ หนึ่งตัว หนึ่งในสามนะครับ เป็นกาโปซิมอนลีเจม อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะเลือกเลยนะครับ ส่วนผมส่วนตัวผมเลือกลีเจมนะครับ เพราะว่า กองหน้าตัวดีที่โดดเด่นมีอีกเยอะครับ พอเราเลือกตัวเข้ามาแล้วก็จะมี skill ให้เราเลือกนะครับ เป็นเซลล์ประสาทกับกระดูกแล้วก็กล้ามเนื้อนะครับ ถ้าเราเลือกกล้ามเนื้อนะครับ ก็จะให้แบบว่า ก็จะมีแบบนี้ เป็นค่าพลังนะครับ นี่เป็นเซลล์ประสาทก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นะครับ ก็เราก็เล่นไปเรื่อยๆ จะใช้ นีออนตัวนี้นะครับ ให้เราสะสมแล้วก็เปิดเล่นไปเรื่อยๆนะครับ ถามว่าตรงนี้ได้มาจากไหนก็จากกิจกรรมที่เราเล่นนี่ครับ มันจะแจกไปเรื่อย ดูวิดีโอตรงนี้ก็แจกทีละยี่สิบนะครับ ต่อไปนะครับ นี่ก็เป็น skill เกมให้เราเล่นไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะรับของรางวัลตรงนี้ แล้วก็มีมาร์เคให้อีกหนึ่งตัว บางบางคนก็ได้เป็นนีออนตรงนี้นะครับ ลูกบอลนะครับ ก็จะเล่นไปเรื่อยๆ ตามเลเวลก็จะได้ของรางวัลตรงนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เลเวลสองก็จะเป็นเงินห้าล้าน เลเวลสามก็จะเป็นมาร์เคสองตัวนะครับ เลเวลสี่ก็จะเป็นนีออนห้าสิบ เป็นชิ้นส่วนนีออนห้าสิบนะครับ อันนี้เป็นสัปดาห์ที่หนึ่งนะครับ ก็จะให้เราเล่นเนี่ยนะครับ skill เกมเล่นกับบอทไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับ ส่วนมาดูของรางวัลกันนะครับ รางวัล ที่สองมันยังไม่เปิดรับนะครับ ต้องรออีกสิบสี่วันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแกลเลอรี่กันนะครับ เอ่อ แลกชิ้นส่วนก็ประมาณนี้ครับ เพื่อนๆก็น่าจะเข้าใจกันแล้วก็เหมือนกิจ ที วาย ที่มันผ่านมากันเลยนะครับ ตัว เก้าแปด ถึงตัว เก้าเก้า ครับ ก็จะได้ ห้า ก็แลกตัวไปเรื่อย แต่สัปดาห์นี้เพิ่งเข้ามาตัวก็ยังไม่ได้เยอะอะไรนะครับ สัปดาห์ที่หนึ่ง ตัวที่หน้าแรกก็จะมีอยู่ตัวหนึ่งครับ มาราโดน่านะครับ ใช้ หนึ่งพัน ห้าร้อย ชิ้นส่วนนะครับ แต่แนะ แนะนำให้เพื่อนๆเก็บชิ้นส่วนไปเรื่อยๆนะครับ รอจนสัปดาห์สุดท้ายเราค่อย เราค่อยมาตัดสินใจกันอีกทีครับ เผื่อจะมีตัวที่น่าแลกกว่านี้นะครับ เพื่อนๆ ก็จะมี เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในครับ มี กิจกรรมให้เราเล่น นี่ครับ แล้วก็จะมีตัวใหม่ๆเข้ามา เอาแต้มแรงมาแลกตรงนี้ก็ได้นะครับ แลกมาร์คเคก็ได้ แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ ก็มาสุ่มเอากันครับ แล้วก็ตรงนี้เพื่อนๆก็กิจกรรมอย่าลืมเข้ามาเล่นกันด้วยนะครับ เนี่ยเข้ามาตรงครัวเนี่ยครับ เนี่ย ตามนี้นะครับ เล่นก็จะผ่านมาเรื่อยๆ ผมก็จะบรรยายอะไรไม่ให้มันสับสนวุ่นวายจนเพื่อนงงนะครับ ก็เอาแบบคร่าวๆนะครับ แลกเปลี่ยนก็นี่ครับ วันนี้ก็มีมาร์เคให้แลกด้วยนะครับ สองตัว วันนี้มาร์เคแจกเยอะมากเลย มากเลย โหมด challenge นะครับ วันนี้เราก็เล่นไปเรื่อยๆ เนี่ยครับ แจกมาร์เคเยอะมากนะครับ ตอนนี้ผม ผมเล่นไปหมดแล้วนะครับ ได้ทำการเล่นไปเรียบร้อยแล้วครับ ก็ ต้อง ค่อนข้างยากอยู่เหมือนกันครับ เพื่อนๆต้องค่อยๆต่อบอลขึ้นไปนะครับ ใน เนี่ยครับ challenge Neon ช่วงประมาณ สองเกมสุดท้ายประมาณที่ได้มาร์คเคกับเนี่ยครับ คิงเนี่ยครับ บอทก็เอาเรื่องอยู่ครับ เพื่อนๆต้อง ค่อยๆเคาะไปนะครับ อย่าพยายามอย่าให้แพ้ ถ้าแพ้ก็คือจบเลยนะครับ มาร์คเคก็ แจกเยอะอยู่นะครับ นี่ครับ อันนี้ผมเล่นเล่นไปแล้วครับ มาร์คเคได้มาร์คเคสามตัว แล้วก็ได้อีก สามพันห้าร้อย เพชร แล้วก็ถ้าเฟ้นหาก็มีตัวให้เราทดลองเล่นด้วยนะครับ ว่า เรา อยากได้ตัวไหนเราก็ไปทดลองเล่นดูนะครับ นี่ครับ จะมีตัวให้เราเลือกเล่น ตัวใหม่ๆนะครับ นี่นะครับมัน มีการ์ดโปรให้ลองเล่นด้วยนะครับ เพื่อนๆก็ไปเลือกเล่นกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันในส่วนร้านค้านะครับ ว่ามีอะไรเข้ามาใหม่กันบ้าง นะครับ ก็มีตัวนักเตะเข้ามาให้เราเปิด ตามหานักเตะที่เราอยากได้นะครับ แล้วก็ จะมี นี่นะครับ ส่วนพาร์ทนี่นะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็เติมได้นะครับ เราดูต่อเวลาพิเศษนะครับ นี่ครับ ให้เราเปิด ยี่สิบห้า พอยต์ นะครับ ก็จะสุ่ม ชิ้นส่วนแล้วก็ โอ อาร์ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ด นะครับ แต่อันนี้จะได้เป็นกิจ ที วาย นะครับ แต้ม ศูนย์สอง ก็ยังใช้ได้อยู่ครับ ยังเก็บเพื่อนๆยังเก็บได้อีกนานเลยครับ เนี่ย นี้ก็ สี่พัน เนี่ยครับ จะเป็น ของ code Neon นะครับ กิจกรรมนี้ แต่แนะนำให้เพื่อนๆเก็บไปรอให้ตัวมันเข้ามาครบ สาม สัปดาห์ก่อนนะครับ ค่อยมาเปิดสุ่มเอานี้มัน ตัวยังไม่ค่อยน่าเล่นเท่าไหร่ครับ เด่นๆก็มีอยู่ตัวเดียวครับ มาราโดน่า ก็อย่าลืมไปเล่นกันด้วยนะครับ ตอนนี้มาร์คเคแจกเยอะมากครับผม ก็คลิปก็ประมาณนี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับ อย่าลืมเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ม้าที่ว่าวิ่งเร็วแล้วยังแพ้ลา เพราะลาไปก่อนครับ See you again ครับผม